จอมเทพโอสถตอนที่ 265 การต่อสู้ที่ผิดประหลาด ในบรรดาศาสตร์แห่งการต่อสู้ศาสตร์แห่งอักษรมักถูกมองว่าเป็นเส้นทางที่อ่อนแอที่สุดมีเพียงเหล่าบัณฑิตในโลกภายนอกเท่านั้นที่ฝึกฝนกัน มีนักสู้มากมายที่พยายามฝึกฝนในศาสตร์แห่งอักษรแต่ก็น้อยคนนักที่จะประสบความสำเร็จและแม้บางคนจะฝึกฝนมานานหลายปีแต่สิ่งที่ได้กลับมามันช่างไม่คุ้มค่าเอาเสียเลย เมื่อเวลาผ่านไปนักสู้ที่ฝึกฝนศาสตร์แห่งอักษรก็น้อยลงไปเรื่อยๆ แต่ที่จริงๆแล้ว หากใครประสบความสำเร็จในศาสตร์แห่งอักษรได้ความแข็งแกร่งของผู้นั้นย่อมเหนือกว่านักสู้จากศาสตร์อื่นๆทั่วไป ในบรรดา10จอมราชันอันยิ่งใหญ่แห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้มีจอมราชันบัณฑิตสวรรค์อยู่เช่นกันและความแข็งแกร่งของเขาก็ไม่ด้อยไปกว่าจอมราชันวิญญาณเลย จะเห็นได้ว่าศาสตร์ในแห่งอักษรนั้นมันช่างน่าเกรงขามเพียงใดหากสามารถเข้าถึงจุดสูงสุดของมันได้ เว้นแต่ว่าการต่อสู้ สู่ความสำเร็จในศาสตร์แห่งอักษรมันยากเกินไปที่จะเข้าได้ถึง นอกจากนี้วรยุทธ์การเพาะปลูกเฉพาะศาสตร์นี้จากเหล่ายอดฝีมือก็มีน้อยและหายากยิ่งนัก การที่จะมีโอกาสได้ศึกษาและทำความเข้าใจได้นั้นมันช่างเป็นเรื่องที่โชคดีอย่างมากแต่ผู้นั้นก็ต้องมีความตั้งใจอันแรงกล้าเช่นกันที่จะศึกษามันจากคำอธิบายของหลงถังดูเหมือนว่าหลวนซันเฟิงสามารถเข้าถึงพื้นฐานของศาสตร์แห่งอักษรได้แต่จะลึกเพียงใดก็ไม่ทราบ ในปัจจุบันการประลองของ Ye Yuan ได้เป็นจุดสนใจอย่างมากในหมู่ผู้คนทุกคนต่างรอคอยการแข่งขันของหลิวซันเฟิงและ Ye Yuan กันอย่างใจจดใจจ่อ การแข่งขันในครั้งนี้หากใครเป็นผู้ชนะจะได้ผ่านเข้าไปในรอบ4คนสุดท้ายในทันทีและหาก Ye Yuan ยังคงชนะอย่างต่อเนื่องเช่นนี้สถานะ3อันดับแรกของหลัวซันเฟิงก็จะถูกสั่นคลอนพร้อมกับถูกหยุดเพียงเบื้องหน้าของประตูแห่งตำแหน่งศิษย์ชั้นยอด ในการประลองครั้งที่แล้วหลัวซันเฟิงเองก็ไม่ต่างอะไรจาก Ye Yuan จู่ๆเขาก็ปรากฏตัวขึ้นมาอย่างไม่มีต้นสายปลายเหตุพร้อมกับเอาชนะยอดฝีมือมากมายจนทะยานขึ้นสู่3อันดับแรกไปตอนนี้เขายังสามารถเอาชนะยอดฝีมืออาณาจักรก่อเกิดนภาครึ่งขั้นได้อีกด้วย แต่น่าเศร้าใจในที่สุดเขาต้องมาพ่ายแพ้ในรอบสุดท้ายระหว่างการต่อสู้ของเหล่าศิษย์ชั้นยอดและศิษย์แกนใน เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาความแข็งแกร่งของหลัวซันเฟิงได้ก้าวขึ้นสูงไปอีกระดับ หากไม่ใช่เพราะการปรากฏตัวของ Ye Yuan ที่เป็นดั่งม้ามืดในครั้งนี้แล้วก็ ทุกคนคงคาดหวังกันว่าหลิวซันเฟิงนี่แหละที่จะมีแนวโน้มได้กลายเป็นศิษย์ชั้นยอดคนต่อไปในที่สุด ไม่ว่าความแข็งแกร่งของ Ye Yuan จะสามารถสั่นคลอนบัลลังก์3อันดับแรกได้หรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับการประลองในรอบนี้แล้ว และหาก Ye Yuan สามารถทำให้หลิวซันเฟิงตกจากบัลลังก์3อันดับแรกได้ด้วยพลังเพียงอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับ4แล้วก็พรสวรรค์ที่อยู่ในตัวของเด็กหนุ่มคนนี้ก็คือความน่ากลัวที่ราวกับปีศาจที่แท้จริง นี่เป็นครั้งแรกที่ Ye Yuan ได้เห็นหลัวซันเฟิง ซึ่งมันก็แตกต่างจากคำล่ำลือที่เคยได้ยินมาเลย ตัวตนที่แท้จริงของเขาดูมีภูมิฐานและมากด้วยความรอบรู้อย่างมากราวกับผู้มีปัญญาคนหนึ่ง หลัวซินเฟิงโพกผ้าไหมคลุมหัวทั้งศีรษะพร้อมกับสวมชุดคลุมยาวสีครามอ่อนเขาดูเหมือนกับบัณฑิตที่ ค่อยๆวิ่งเข้ามาเพื่อจะสอนหนังสือมากกว่ายอดฝีมือที่จะมาประลองยุทธแบบนี้แม้เขาจะดูเหมือนหนอนหนังสือที่เอาแต่หมกมุ่นอยู่ในกองหนังสือแต่หากประมาทเพียงเพราะรูปลักษณ์ภายนอกละก็พวกเขาต้องเสียใจที่คิดเช่นนี้ หลัวซันเฟิงค่อยๆหยิบพู่กันพิทักษ์ออกมาเมื่อเห็น Ye Yuan Ye Yuan จ้องไปที่พู่กันนั้นหรี่ตาแคบลงก่อนจะเอ่ยถามขึ้นว่า ข้าได้ยินมาว่าการที่ศิษย์พี่หลัวใช้อาวุธเป็นเรื่องที่ยากมากแล้วนั่นคือสิ่งใดกัน หลัวซันเฟิงกล่าวตอบด้วยน้ำเสียงที่เรียบนิ่ง ข้าได้เห็นการประลองของศิษย์น้องเย่แล้ว เจ้าช่างแข็งแกร่งอย่างมาก ความหมายในคำพูดของหลัวซันเฟิงก็คือ Ye Yuan แข็งแกร่งเกินไปที่เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากที่จะต้องใช้อาวุธประจำตัวของเขาแล้ว อ๋อเป็นเช่นนี้นี่เองโปรดชี้แนะศาสตร์แห่งอักษรให้กับศิษย์น้องคนนี้ด้วยเถิด หลัวซันเฟิงพยักหน้าเบาแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรก่อนที่จะค่อยๆยกมือขึ้นและชี้พู่กันพิทักษ์ไปยัง Ye Yuan ทันใดนั้นเองพลังปราณไร้รูปร่างก็พุ่งออกมาพร้อมกับแหวกอากาศตรงไปหา Ye Yuan ด้วยความเร็วสูง กระบวนท่านี้มีรัศมีกว้างมากแถมยังมีอานุภาพที่ทรงพลังด้วยเช่นกันมันเป็นพลังปราณที่ไร้ตัวตนแต่สามารถทะลวงได้ทุกสิ่ง พลังปราณจิตของศิษย์พี่หลัวการเคลื่อนไหวนั่นราวกับจะฆ่ากันเลย บัญญัติสวรรค์ปฐพี ปัญญาสถาน30,000 ลี้กระบวนท่านี้ของศิษย์พี่หลิวดูแข็งแกร่งยิ่งกว่าการประลองยุทธครั้งก่อนมาก นั่นสิการแข็งแกร่ง ยิ่งกว่าครั้งก่อนมากด้วยศาสตร์แห่งอักษรของศิษย์พี่หลิว ข้าสงสัยว่า Ye Yuan จะรับมือมันยังไง Ye Yuan มองไปยังพลังปราณจิตตรงหน้าพร้อมกับยิ้มออกมาบางๆและจู่ๆเขาก็แขว่งดาบของตนเองเล็กน้อยก่อนจะเกิดพลังในรูปแบบเดียวกันกลางอากาศและขณะนั้นเองพลังปราณจิตที่ลอยอยู่กลางอากาศส่วนหนึ่งก็พุ่งเข้าปะทะกับปราณจิตของหลิวซันเฟิงดูเหมือนว่าพลังปราณจิตของหลิวซันเฟิงจะแข็งแกร่งกว่ามันได้ทำลายพลังปราณจิตของ Ye Yuan ออกไปจนหมดพร้อมกับพุ่งเข้ามาต่อทันทีแต่ ต่อมาพลังนั้นก็เข้าปะทะกันกับพลังปราณจิตของ Ye Yuan อีกชุดหนึ่งจนในที่สุดทุกอย่างก็ได้สลายหายไปราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อได้เห็นฉากนี้ตรงหน้าทุกคนก็ต่างงุนงงอย่างมากแม้แต่หลิวซันเฟิงเองก็เช่นกัน เกิดอะไรขึ้นกันแน่อย่าบอกนะว่า Ye Yuan เองก็เข้าใจถึงศาสตร์อักษรเช่นกันการเคลื่อนไหวเมื่อสักครู่มันพลังปราณจิต เหตุใดข้าจึงรู้สึกว่าพลังปราณจิตของ Ye Yuan เมื่อสักครู่มันลึกล้ำกว่าศิษย์พี่หลิวดูท่าข้าคงเข้าใจผิดไปเอง ไม่ข้าว่าเจ้าไม่เข้าใจผิดหรอกแม้แต่พลังปราณจิตชุดแรกของ Ye Yuan จะด้อยกว่าเล็กน้อยแต่ชุดที่สองมันแข็งแกร่งยิ่งกว่าศิษย์พี่หลิวอย่างมากอย่างไรก็ตามด้วยพลังปราณของศิษย์ที่หลัวนั้นที่สูงกว่านั่นย่อมเป็นเหตุว่าทำไมพลังปราณจิตของ Ye Yuan จึงไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นแสดงว่า Ye Yuan สามารถใช้กระบวนท่าแบบเดียวกับศิษย์พี่หลวงได้งั้นหรือเด็กหนุ่มคนนี้มันจะไม่ท้าทายฟ้าดินเกินไปหน่อยหรือ มันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่ออย่างมากที่ศาสตร์แห่งดาบของเขา นั้นลึกล้ำสูงถึงขนาดนั้นแต่การที่เขาสามารถเข้าใจถึงศาสตร์แห่งอักษรได้ด้วยแบบนี้มันยิ่งกว่าปีศาจไปแล้ว การเคลื่อนไหวเมื่อสักครู่ของ Ye Yuan ได้ใช้ดาบของตนแทนพู่กันพิทักษ์เพื่อปลดปล่อยพลังปราณจิตออกมายิ่งไปกว่านั้นคือพลังปราณจิตนี้กลับเหนือไปกว่าพลังปราณของหลัวซันเฟิงเสียอีกและเพียงเพราะระดับพลังของ Ye Yuan ยังต่ำเกินไปเขาจึงไม่สามารถล้มหลัวซันเฟิงได้ตัวของหลัวซันเฟิงเองยังคงรักษาท่าทางอันนิ่งขรึมอยู่ของตัวเองไว้ได้แต่ฉากเมื่อครู่มันได้สร้างความรุนแรงต่อจิตใจไม่ใช่น้อยเลยเห็นได้ชัดว่าจากความสับสนที่สะท้อนออกมาจากในตาคู่นั้น นี่เป็น ตำราอาญาจักรพรรดิแท้จริงที่ข้าสามารถเข้าใจได้เพียง1 จาก 10 ส่วนโดยที่ใช้ความพยายามในการศึกษาและเพาะปลูกมานานกว่า10 ปีและข้าก็ได้ยินมาว่าเจ้ามาจากรัฐฉินดังนั้นมันจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่เจ้าจะได้เห็นวรยุทธ์การเพาะปลูกนี้แต่เหตุใดกันถึง รู้จักกระบวนท่านี้และกระบวนท่าของเจ้ากลับแข็งแกร่งยิ่งกว่าข้า ก่อนที่ Ye Yuan จะเอ่ยปากกล่าวตอบกลับจู่ๆหลัวซันเฟิงก็ดูเหมือนจะคิดอะไรออกพร้อมกับพึมพำตัวเองว่า ไม่ใช่นั่นไม่ใช่ปราณจิตแบบเดียวกับข้าแม้ว่ามันจะมันคล้ายกันมากแต่ข้าก็ไม่อาจสามารถสัมผัสได้ถึงร่องรอยอักษรได้เลยแต่เหตุใดกันมันถึงแข็งแกร่งได้ขนาดนั้นได้ ยิ่งพยายามวิเคราะห์เท่าไหร่ในหัวของซันเฟิงก็มีแต่ความไม่เข้าใจความเข้าใจในศาสตร์แห่งอักษรมันไม่สามารถเข้าถึงได้ภายใน1วันหลังจากเหลียวซันเฟิงคลุกคลีอยู่กับสิ่งเหล่านี้มากกว่า10 ปีเขาจึงพอเก็บเกี่ยวอะไรได้เล็กๆน้อยๆเช่นนี้แต่ปัจจุบัน Ye Yuan สามารถใช้กระบวนท่าเช่นนี้ได้อย่างไร หรือเป็นไปได้ไหมว่าเขาสามารถจดจำและลอกเลียนแบบกระบวนท่าคนอื่นได้อย่างรวดเร็วและทำให้อานุภาพที่ปลดปล่อยออกมารุนแรงยิ่งกว่าได้ ดวงตาของเหลียวซันเฟิงหรี่แคบลงพร้อมกับถอยออกมาตั้งท่าเตรียมโจมตีอีกครั้ง จงรับไปฉากพันธนาการ สีน้ำเงิน พู่กันพิทักษ์ของหลิวซานเฟิงถูกตวัดขึ้นอีกครั้ง จากนั้นแรงดันลมปราณโดยรอบก็ทะยานขึ้นสูงจนผิดปกติ พลังปราณจิตก่อนหน้าได้แปรเปลี่ยนเป็นโซ่ตรวนสีน้ำเงินที่แข็งแกร่งยิ่ง พร้อมกับพุ่งไปหา Ye Yuan อย่างรวดเร็ว กระบวนท่านี้สามารถใช้ในรูปแบบการโจมตีหรือป้องกันก็ได้ หนังสืออาญาจักรพรรดิแท้จริงที่เอ่ยถึงมันช่างทรงพลังจริงๆ แต่ Ye Yuan กลับหัวเราะออกมาเบาๆพร้อมกับเลียนแบบท่าทางของหลิวซานเฟิงอีกครั้ง เขาใช้ดาบของตนแทนพู่กัน พร้อมกับสร้างโซ่ตรวนเหล็กสีน้ำเงินขึ้นมา ภาพเหตุการณ์ได้เกิดขึ้นซ้ำกันสองครั้งติด กระบวนท่าของหลิวซานเฟิงอ่อนแอกว่าดั้งเคย และ Ye Yuan ก็สามารถทำลายกระบวนท่านั้นได้อย่างง่ายดายอีกครั้ง แววตาของหลิวซานเฟิงที่จับจ้องไปยัง Ye Yuan ได้หรี่แคบลงด้วยความเคร่งขรึมยิ่งกว่าเก่า ก่อนหน้าการประลองทุกคนต้องการจะเห็นว่า Ye Yuan จะสามารถใช้ศาสตร์แห่งดาบของตนอย่างไง หากต้องเผชิญหน้ากับเหล่าศิษย์ที่ใช้ศาสตร์อื่นๆในการต่อสู้ แต่ไม่มีใครสามารถจินตนาการได้เลยว่าผลลัพธ์จะออกมากลับกลายเป็นเช่นนี้ ไม่ว่าเหลียวซานเฟิงจะปลดปล่อยกระบวนท่าไหนออกไป Ye Yuan ก็จะโต้กลับด้วยกระบวนท่าแบบเดียวกัน ลักษณะการต่อสู้เช่นนี้มันผิดประหลาดเกินไป ผู้คนโดยรอบลานประลองต่างมองฉากตรงหน้าด้วยแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความประหลาดใจอย่างที่สุด ตั้งแต่ที่พวกเขาเข้ามาร่วมการประลองยุทธมา ไม่เคยมีครั้งใดเลยที่เจอการต่อสู้ที่ผิดประหลาดถึงเพียงนี้ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีแบบไหน อีกฝ่ายก็โต้กลับด้วยการโจมตีในรูปแบบเดียวกัน นี่มันศาสตร์แห่งการต่อสู้ชีวิตใดกัน ประเด็นคือ หาก Ye Yuan ยังพอสวนคืนโดยกระบวนท่าที่คล้ายกัน มันก็ไม่ค่อยตกใจสักเท่าไหร่ แต่นี่คือ Ye Yuan สามารถโต้กลับด้วยกระบวนท่าเดียวกันได้ แถมอานุภาพก็ยังเหนือกว่าฝ่ายตรงข้ามจนเทียบไม่ติดฝุ่น ตอนที่ 266 แนวคิดเลียนแบบ อะไรกัน หรือว่า Ye Yuan จะใช้ตำราอาญาจักรพรรดิแท้จริงในการเพาะปลูกพลังจริงๆ ตำราจักรพรรดิแท้จริงเป็นวรยุทธ์ที่ยากยิ่งในการเพาะปลูก แม้แต่ศิษย์พี่หลัวเองก็ยังต้องทนทุกข์ยิ่งกว่าในแต่ละวันเพื่อทำการเข้าใจในการเพาะปลูกของมัน แต่ Ye Yuan สามารถใช้มันได้อย่างถ่องแท้ Ye Yuan อาจเกิดมาพร้อมกับองค์ความรู้มากมายบนพื้นปฐพีตั้งแต่แรก มิเช่นนั้นเขาจะสามารถเข้าถึงศาสตร์แห่งดาบและศาสตร์แห่งอักษรในเวลาเดียวกันได้อย่างไร เหล่าศิษย์ที่กำลังดูโดยรอบต่างก็คิดว่า Ye Yuan สามารถเข้าถึงศาสตร์แห่งอักษรได้พร้อมกับสิ่งสิ่งนี้ปะทะกับหลัวซันเฟิง คงมีเพียงหลัวซันเฟิงคนเดียวที่ทราบว่าสิ่งที่ Ye Yuan กำลังใช้อยู่ หาใช่ศาสตร์แห่งอักษรไหม แต่มันจะเป็นอะไรได้อีก หากไม่ใช่ศาสตร์แห่งอักษรกันล่ะ หลัวซันเฟิงย่อมมีความภาคภูมิใจตนเอง ดังนั้นเมื่อเห็น Ye Yuan เหยียบย่ำความภาคภูมิใจนั้นด้วยการเลียนแบบได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ ความพ่ายแพ้จึงค่อยๆคืบคลานเข้าสู่ก้นบึ้งของหัวใจเขาอย่างช้าๆ พู่กันมังกรอสรพิษสำแดง มังกรทะยานวิหกไล่ลำ พิชิตสามบรรพต หลังจากนั้นครู่หนึ่งพลังอันทรงอานุภาพทั้งสามก็ก่อตัวขึ้นกลางลานประลอง หากไม่ใช่เพราะค่ายกลป้องกันที่ถูกติดตั้งอยู่รอบลานประลองแล้วก็ป่านนี้ทุกสิ่งทุกอย่างบริเวณลานประลองคงถูกทำลายจนเป็นจุณนับสิบกว่ารอบได้แล้ว แต่สิ่งที่อยู่ตรงข้ามหลิวซันเฟิงกลับยังคงยืนนิ่งอยู่ Ye Yuan ค่อยๆยกดาบของตนขึ้นมาและตั้งท่าในแบบเดียวกันกับหลิวซานเฟิงเพื่อตอบโต้กลับในทันที หุกกันมังกรอสรพิษ มังกรทะยานวิหกไล่ลำ พิชิตสามบรรพต พลังอันทรงภาพทั้งสองฝั่งได้เข้าปะทะกันอย่างรุนแรง หากเปรียบเทียบกับการแข่งขันของจางจิงเมื่อวาน การต่อสู้ในรอบนี้มันดูเดือดอย่างมาก การประลองเมื่อวานนี้ของ Ye Yuan เพิ่งแสดงความเข้าใจต่อศาสตร์แห่งดาบอันน่ามหัศจรรย์ให้ดูหมาดๆแต่วันถัดมาในระหว่างการประลองกับหลิวซานเฟิง Ye Yuan กลับไม่ใช้ความมหัศจรรย์เมื่อวานที่แสดงให้ดูเลยแม้แต่น้อย แต่กลับโต้ตอบด้วยกระบวนท่าเดียวกับฝ่ายตรงข้าม และสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ มันได้ทำให้ผู้คนสับสนเป็นอย่างยิ่ง Ye Yuan ในตอนนี้เป็นราวกับกระจก ไม่ว่าหลิวซานเฟิงจะใช้กระบวนท่าใด เขาก็สามารถ ตั้งกระบวนท่านั้นกลับสะท้อนกลับไปได้ทุกครั้ง ด้วยวิธีการรับมือเช่นนี้ มันยิ่งทำให้ Ye Yuan ดูแข็งแกร่งและน่าเกรงกลัวอย่างมาก หลัวซานเฟิงผู้ที่สง่างามในทีแรกได้แปรเปลี่ยนเป็นความหงุดหงิดเล็กน้อยแล้วในปัจจุบัน กระบวนท่าที่เขาปลดปล่อยออกมาในแต่ละครั้ง ทั้งความยากและความซับซ้อนมันยิ่งทวีขึ้นตามไปด้วย เขาต้องการจะดูว่า Ye Yuan สามารถลอกเลียนแบบได้ทุกกระบวนท่าของตนเลยหรือไม่ โดยกระบวนท่าอันทรงพลังพวกนี้ของหลิวซานเฟิง แม้แต่เหล่ายอดฝีมืออาณาจักรกอกลนภายังไม่อาจต้านทานไหว ดังนั้นเพียงเท่านี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าตัวของหลิวซานเฟิงแข็งแกร่งเพียงใด ในตอนท้าย เนื่องจากอานุภาพของกระบวนท่าเหล่านี้ รุนแรงอย่างยิ่ง จึงทำให้ผู้คนทั่วลานประลองรู้สึกอึดอัดและหายใจลำบาก คิดว่าหลังจากนี้ไม่กี่เดือน ความแข็งแกร่งของศิษย์พี่หลิวจะต้องพัฒนาขึ้นจนกลายเป็นบุคคลอันน่าเกรงขามเป็นอย่างแน่ หากเทียบกับการประลองยุทธครั้งก่อนราวกับว่าพลังของเขาถูกปลดปล่อยออกมาและเกิดใหม่อีกครั้ง ถูกต้องเขายังเด็กเกินไปสำหรับการประลองในครั้งก่อน แต่ครั้งนี้เขากลายเป็นผู้ใหญ่อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว นอกจากนี้อีกไม่ถึงครึ่งปีเขาจะต้องก้าวขึ้นสู่อาณาจักรก่อเกิดนภาเต็มขั้นได้อย่างแน่นอน คิดว่าจริงไหมล่ะ อย่างนั้นหรือ ไม่ใช่ว่า ศิษย์พี่หลิวไม่ได้เร่งรีบในการเพาะปลูกระดับพลังหรอกหรือ รู้สึกว่าเขาจะให้ความสำคัญกับการศึกษาในศาสตร์ที่ตนสนใจมากกว่า เพราะสิ่งเหล่านี้จะสร้างประโยชน์อย่างมากกับตัวของเขาเองในอนาคต ถูกต้องแล้ว ทีแรกข้าก็สงสัยเสียจริงว่ามันจะเป็นอย่างไร หากศิษย์พี่หลิวปะทะกับศิษย์พี่อี้เทียน เพราะศิษย์พี่หลิวดูจะเตรียมตัวรับมือกับศิษย์พี่อี้เทียนมาอย่างดี แต่ผลสุดท้ายกลับเป็น Ye Yuan ที่ปรากฏออกมาและพลิกสถานการณ์ไปทั้งหมด หากกล่าวถึงเรื่องนี้ Ye Yuan เป็นบุคคลที่ทรงพลังยังน่ากลัวอย่างยิ่ง หากเขาสำเร็จถึงอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับเก้าแล้วก็เขาอาจสามารถประมือกับศิษย์พี่ทิ้งอูจี้ได้แน่เลย <laughs> ข้าไม่คิดเลยว่า สักวันหนึ่งจะมีปีศาจเช่นนี้ปรากฏตัวขึ้นภายในนิกาย ไม่ว่าผลการประลองครั้งนี้จะเป็นเช่นไร แต่ข้าก็มั่นใจอย่างยิ่งว่าอันดับหนึ่งในครั้งต่อไปจะต้องเป็น Ye Yuan อย่างเลี่ยงไม่ได้ อัจฉริยะอย่างหลัวซันเฟิง ช่วงเวลาในการประลองยุทธในครั้งนี้อาจกล่าวได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาได้พิสูจน์แล้วว่า พัฒนาการของตนทะยานสูงขึ้นขนาดไหน การประลองยุทธที่สุดจัดขึ้นแท้จริงแล้วมันเป็นการวัดประสิทธิภาพความสามารถในการพัฒนาของศิษย์แต่ละคน หากผู้ใดที่สามารถพัฒนาขึ้นจนเห็นได้ชัด ที่เป็นดังเหมือนกับหลิวซันเฟิงที่แข็งแกร่งขึ้นจนพิถูกพิตาจากการประลองครั้งก่อน แต่ละคนทุกคนก็ต้องยอมรับว่าความเร็วในการพัฒนาของแต่ละคนยอมจะต้องช้าลงตามกาลเวลาและถูกจำกัดไว้ในท้ายที่สุด ไม่มีใครสามารถหนีพ้นวัฏจักรที่ธรรมชาติสร้างขึ้นได้ อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าหลิวซันเฟิงจะมีการพัฒนาสูงขึ้นเพียงใด แต่เขาก็ไม่อาจที่จะทำอะไรเด็กใหม่ที่มีพลังเพียงอาจากหลอมรวมวิญญาณระดับสี่ได้เลย เมื่อเป็นเช่นนี้ล่ะก็ ศาสตร์ปัญญาเทพอาทร หลังจากการปะทะอันทรงอานุภาพสิ้นสุดลง ในที่สุดหลัวซันเฟิงก็เผด็จศึกโดยไพ่ตายที่แข็งแกร่งที่สุด กระบวนท่าที่เป็นดั่งไพ่ตายนี้หลัวซันเฟิงเพิ่งจะสำเร็จได้เมื่อไม่นาน ที่แรกเขาตั้งใจจะเก็บไพ่ตายนี้ไว้ใช้กับเทียนอี้ แต่ก็ไม่นึกเลยว่าสุดท้ายแล้วเขาจะต้องมาใช้กับ Ye Yuan เมื่อเขาเริ่มตั้งท่าสายลมและเมฆาโดยรอบต่างก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างฉับพลัน พลังปราณจิตที่ไร้รูปร่างได้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงทั่วลานประลอง หากฝ่ายตรงข้ามเสียสมาธิแม้เสี้ยววินาทีละก็ อาจจะถูกสายลมกระหน่ำใส่จนร่างกระเด็นออกไปทันที แต่ในอีกด้าน Ye Yuan เพียงแค่วาดดาบไปมาอย่างใจเย็นพร้อมกับปลดปล่อยกลิ่นอายอันทรงพลังที่ราวกับพลังสวรรค์ออกมาในพริบตา ผู้คนโดยรอบรวมไปถึงหลิวซันเฟิงไม่อาจทราบได้เลยว่าพลังที่แผ่ออกมาจากร่างของ Ye Yuan มันคืออะไรกันแน่ เคล็ดปานทะยาน ไม่ว่าใครก็ต่างคิดว่ามันอาจจะเป็นความเข้าใจอย่างถ่องแท้ที่ราวกับการไปยืมพลังเบื้องบนมา สถานการณ์บนลานประลองในปัจจุบันมันแตกต่างจากการประลองครั้งก่อนๆอย่างมาก หากพลังของหลิวซันเฟิงทำให้สายลมและเมฆาแปรเปลี่ยน พลังของ Ye Yuan ก็ทำให้สายลมและเมฆาวิปลาสได้ในชั่วพริบตา สายลมอันรุนแรงได้โถมเข้าใส่พลังของหลิวซานเฟิงอย่างไม่หยุดหย่อน สีหน้าของหลิวซานเฟิงเปลี่ยนไปทันทีที่ได้เห็น เขาไม่คิดเลยว่าสถานการณ์เช่นนี้จะเกิดขึ้นได้จริงๆ ก่อนหน้านี้เขาจู่โจมใส่ Ye Yuan อย่างต่อเนื่อง ก็เพียงแค่ต้องการจะดูปฏิกิริยาตอบกลับเท่านั้น แต่เขาคาดไม่ถึงเลยว่า Ye Yuan จะโต้กลับได้อย่างรุนแรงถึงเพียงนี้ ตรงหน้าเขาเห็นเพียงพลังปราณจิตอันไร้ขีดจำกัดที่ปะทะเข้ากับเกาะพลังปราณของเขาอย่างบ้าคลั่ง พร้อมกับส่งร่างกายของเขาให้กระเด็นออกจากลานประลองในเสี้ยวอึดใจ ยังดีที่การโจมตีทั้งหมดหยุดชะงักลงในทันที เมื่อร่างของหลิวซานเฟิงออกจากลานประลองไปแล้ว เขาจึงไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอะไร Ye Yuan ทราบดีว่าพลังเพียงใดที่เหมาะสมในการโจมตีจึงควบคุมเคล็ดลมปราณทะยานไม่ให้รุนแรงจนเกินไป หลัวซันเฟิงที่กระเด็นออกไปรีบตั้งตัวกลางอากาศเพื่อที่จะลดแรงกระแทกเมื่อตกลงพื้นให้เบาที่สุดบนลานประลองว่างเงียบแล้วโดยรอบลานประลองนั้นเงียบยิ่งกว่า ทุกคนไม่รู้เลยว่าจะพูดอะไรหลังจากนี้ หากเป็นผลการแข่งขันในรอบที่แล้วอย่างการเจอกับจางจิ้งพวกเขายังพอรับได้ แต่ผลลัพธ์ในครั้งนี้มันน่าเหลือเชื่อจนเกินไป หลัวซันเฟิงเป็นถึง1ใน3ของศิษย์แกนในที่แข็งแกร่งที่สุด พวกเขาทั้ง3เป็นดั่งความหวังของนิกายเมฆาลาตี ในความคิดของทุกๆคนต่างก็คิดว่าคนที่สามารถล้มศิษย์ทั้ง3ได้คงมีแต่พวกเขาด้วยกัน หรือไม่ก็เป็นศิษย์ชั้นยอดเท่านั้น คำว่าคนอื่นๆที่สามารถล้มได้มันไม่มีอยู่ในความคิดของทุกคนเลย เพราะการที่3คนนี้สามารถขึ้นมาอยู่บนจุดๆนี้ได้แสดงว่าความเร็วในการพัฒนาของเขาจะต้องสูงกว่าคนอื่นทั้งหมด พวกเขาทั้ง3คืออัจฉริยะที่ไม่มีใครมาล้มล้างได้เลยแม้สักคน แต่ไม่มีใครคิดได้ฝันเลยว่าในที่สุด1ใน3อันดับแรกก็ถูกโค่นลงด้วยนักสู้ที่มีพลัง PR จากหลอมรวมวิญญาณระดับ4เท่านั้น ด้วยความแข็งแกร่งของหลิวซานเฟิงเขาสามารถปะทะกับยอดฝีมืออาจากกอเกิดนภาระดับ3ได้อย่างสูสี และแน่นอนว่าสู้อยู่ไปก็ไม่อาจเป็นคู่มือของเขาได้เลย ดังนั้นมันก็เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าความแข็งแกร่งของ Ye Yuan สามารถทัดเทียมหรือเหนือกว่านักสู้อาณาจักรกอเกิดนภาบางคนได้เสียอีก นี่คือสิ่งที่ไม่มีทางเป็นไปได้ที่ Ye Yuan จะสามารถทำได้ หลัวซานเฟิงถอนหายใจเล็กน้อยก่อนจะตรงไปหา Ye Yuan พร้อมยกมือคารวะแล้วกล่าวว่า ขอบคุณมากศิษย์น้องเย่สำหรับความเมตตาในครั้งนี้ ไม่เลยท่าน ความเข้าใจต่อศาสตร์แห่งอักษรของศิษย์พี่หลิวช่างลึกล้ำยิ่ง ศิษย์น้องคนนี้ต่างหากที่รู้สึกละอายใจนักที่ต้องใช้วิธีนอกรีตเช่นนี้เพื่อเอาชนะ Ye Yuan กล่าวพร้อมกับโค้งให้ สีหน้าของหลิวซานเฟิงเปลี่ยนไปเล็กน้อย เขาอดไม่ได้ที่จะถามขึ้นอย่างสงสัยว่า ศิษย์น้องเย่ไปเรียนรู้กระบวนท่านี้มาจากที่ใดกัน เป็นไปได้ไหมว่าเจ้าเคยอ่านตำราอาญาจักรพรรดิแท้จริง Ye Yuan ส่ายหัวและตอบกลับทันทีว่า เปล่าเลยท่าน กระบวนท่าทั้งหมดล้วนแต่มีศิษย์พี่หลัวเป็นต้นแบบทั้งสิ้น สิ่งนี้เรียกว่าแนวคิดเลียนแบบ